ข้าขอดูหน่อยเถอะฝีมือของพวกเจ้าน่ะจะมาถึงข้าหรือเปล่า คนสุดท้ายที่รอดมาได้ข้าจะลงไปกระทืบเอง เฮ้ย อ๋อ บุญคุณต้องทดแทนแขนต้องชำระเพื่อ เออโอ้โอ้ แม่งตีกูเป็นลูกเลยนะมึงฮือ แขนนี่แหละฉันจะจัดการเอง
Let the storm of metal rage.
มึงใครเนี่ย ลงไป ข้าจัดการเอง
More magnetism is required.
เสร็จละตายซะแม่สาวน้อย เออ เจ็ดนี่
My power is still realigning.
ชักจะสูนแล้วนะกูเป็นสูนแล้วนะอ๋อ โอ้สูนในมึงนี่แหละ ตีจังเลย อ๋อ ตายซะแม่สาวน้อยอ๋อ ไอ้เฮียนี่ก็ตีจังเลย โอบอท
Up ahead.
เข้ามา ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเอ้ย เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกอาวุธนี้แหละข้าถนัดตั้งแต่เกิด ตายซะ
Or Hellbreakers only.
ว้า เฮ้ยสวัสดีสวัสดีวันจันทร์ครับ ไปไหนหรอไปเที่ยวโอ้ เปิดมาก็ใช้เลยงั้นเหรอ ก็เข้ามา อ่านทางเอ๊ะยืนหยุดด้วย ปรมาจารย์สแนต่อยไม่หนักละ โดน เกือบ เกือบเกือบซี่แล้ว ว่าเกือบซี่แล้วดีนะที่เป็นบล็อกไปโดนนะ ขอโทษนะเอ้ยหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูไปซื้อน้ำปลาให้แม่ พี่ตุ๊กตาพร้อม ของแท้สินะ ก็เข้ามาซื้อ
I have to repair this.
เออมองไม่เห็น หุย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
I need more time.
เก่งแค่ไหนกันเชียวอ๋อ ฮึบ อ๋อเออเออเออชาลับโอ้โห
I have to repair this.
หมาโอ้โห โอ้ยฝ่าปกติ เฮ้อ โอ้โหสู้ไม่ได้สักนิด ลบเกมที่ดีกว่ามั้ง โอ้หนึ่งพัน สองร้อยกูก็สู้ไม่ได้แล้ว
Don't let your doctor die.
อ๋อ เฮ้ย มาดิโอ้ไม่นะซาโตชินายนะโอ้ ไปแล้วกู ขอโทษนะซาโตชิฉันไปละอ่าอ่า เชียละ มันหลบยังไงอ่ะ มามาเจอโปเกมอนบัสเตอร์เดี๋ยวมันก็ตายแต่แล้ว ตาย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 โอ้โห ไปก่อนนะซาโตชิเออ